ว่าไงนะ
ให้พิมพ์ว่าเอด้าเขียน อุ้มปลาหมึกยักษ์
อุ้มปลาหมึกยักษ์เมื่อวานนี้จระเข้วันนี้เปลี่ยนเป็นปลาหมึกแล้วเหรอลูก
ใช่ปลาหมึกตัวยักษ์
แล้วไหนหนวด ไหนหนวดปลาหมึก
เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งสามสิบปีแล้วอ่ะ
อ๋อเลี้ยงสามสิบปีแล้ว
มันก็เลยโตเท่านี้เลย
แล้วไหนหนวดล่ะคะหนวด
หนวดอยู่นี่
โอ้เนี่ยหนวดปลาหมึกอยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอ อ๋อเนี่ยฮะ
หนูเลี้ยงมาตั้งหลายวันแล้วสั่งสอนให้หนูนั่งบนตรงนี้ได้
สั่งสอนให้นั่งตรงนี้ได้ด้วย อุ้ยทำไมปลาหมึกเชื่องจังเลยคะ
ก็หนูเลี้ยงมาตั้งสามสิบปีแล้วมันก็เลยเชื่อ
อ๋อเลี้ยงมาสามสิบปีแล้ว
อย่างนี้เอาขาขึ้นก็ได้นะ
โอ้นี่ถ้าเกิดว่าหวยออกนี่แม่ซื้อเนี่ยสามศูนย์เนี่ย <laughs>
เอาขาขึ้นได้ด้วย
อ๋อเหรอเชื่องขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นอนได้ด้วย
อ๋อนอนได้ด้วยเหรอคะ เป็น spiderman นอนอยู่บนปลาหมึกอะคะ แล้ว spiderman ปล่อยใยยังไงคะ
แม่ไม่ใช่หนูนอนไปสักพักหนึ่งหนูแปลงร่างมาเป็น spiderman
อ๋อเหรอคะ แล้วปล่อยใยยังไงล่ะ spiderman ต้องปล่อยใยให้ดูก่อนไม่งั้นไม่ค่อยเชื่อนะว่าเป็นสไปเดอร์แมน
โอเคเดี๋ยวปล่อยยายให้ดู
อ้าว ทำไมถ่ายรูปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวปล่อยยายให้ดู
อ้าวโถเอ้ยถ่ายตั้งนานไม่ติดเลย โอ้เสียดายฟังให้ได้